อ้าวสวัสดีครับประเทศไทย วันนี้มีของดีมาโชว์นิดหนึ่งนะ อันนี้เป็นแซนด์วิชนะฮะ ราคาสิบบาท ยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ย นะฮะ แกะเอามาดู ครับน่าทานมากนะครับ ครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหมูหยอง อันนี้แหละฮะ ครับหมูหยองครับ นี่นะหมูหยอง หยิบออกมาให้หมดเลยเนี่ยหมูหยองครับ นี่ครับหมูหยอง ครับ หยิบออกมาเห็นเห็นเลยนะจะจะเลยนี่ครับหมูหยอง แล้วก็นำมาล้างในนี้ นะฮะ ล้างในน้ำ ล้างเลยครับ นี่นะฮะ สำลีนะครับ เป็นก้อนเลยนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้สำลีนะครับ สำลีชัดๆครับ นี่ฮะ ครับ บีบน้ำออกนะ เป็นไงครับ ประเทศไทยนะครับ เป็นอย่างนี้แล้วนะฮะเนี่ย ประเทศไทย จะอยู่ได้ยังไง เนี่ย นะฮะ ครับนี่นะยี่ห้อ นี่นี่นะฮะ อะไรสิบบาท นี่นะฮะสอง ครับถ้าใครไปเจอก็ลองล้างดูนะฮะ ดูใน YouTube ว่าเจ้านู้นเจ้านี้ก็ไม่เชื่อนะครับ แต่ตอนนี้นี่โดนกับตัวเองนะครับเคี้ยวไม่ออกครับ ก็เลยไปเอามา ครับ สำลีครับ ครับ ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับสังคมไทยนะครับ ครับสวัสดีครับ